แก๊งบิ๊กไบค์มานี่คันนี้
ไปตรงนู้นให้ดูตรงนู้นด้วย
รถติดเลยรถเยอะมากไป
อุ้ย อุ้ยคนนี้เสียงดังอ่ะ ผู้หญิงขับอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไปเดินนำไปเลย
มันเสียงดังผู้หญิงขับ
นี่ตรงทางเข้าก็จะมี ของขายใช่ไหมซัน จะมีผลไม้ขายมีของกินของเยอะเลย
ลับเลาะ ชุมชนไม้ ตะเวนไทยให้ความคุ้มครอง
นี่
ดูแลสารทุกสารสัตว์ในป่า ในลำห้วยลำคลอง
ไป นี่ตอนนี้อยู่ที่หุบป่าตาด
ถ้าแท่ง
จังหวัด
เหมือนดังขาน้อง
อุทัยธานี
สอนข้าเจ้ายำนำความร่มเย็น
ตอนนี้มางี้
นา
ซื้อบัตรก่อน ซื้อบัตร ผู้ใหญ่คนละสามสิบ ไหนอะ อันไหนสูง อ่ะมันก็ต้องขึ้นบันไดไปไง ตอนนั้นที่เรามาเราก็ขึ้นบันไดไปข้างบนนี้ ขึ้นไหวปะ
แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิป
ใช่ตอนนั้นมาไม่ได้ถ่ายคลิป ขึ้นไหวไหมเนี่ย
เชิญถ่ายรูปหน้าป้ายพร้อม
ไม่ไหว
อันนี้ราคาบัตรเข้านะครับ เด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบ
ปกป้อง อยาก
ทางขึ้นจะเป็นอย่างนี้ต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป ตอนนี้ ตอนนี้บอก เอฟ ซี ไหนว่าขึ้นตรงไหน นี่มันต้องเดินขึ้นบันไดไป เดี๋ยวรอซื้อบัตรก่อนแป๊บนึง
มีทหารเฝ้าด้วย
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ อาสาสมัครหมอบัตร
นี่พอเราซื้อบัตรมาแล้ว เราจะได้ไฟฉายมาหนึ่งอันนะครับ นี่เอาไว้ฉายทางเข้าถ้ำ ไป
โอ้
ถือไว้ถือไว้ฉายไว้
เวลาเปิดเปิดแบบไหน เปิดแบบไหนอะเวลาเปิดอะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปั๊มบัตรนะครับก่อนเข้า
มันมันเปิดแบบไหนเวลาเปิดอะ
ใช่เปิดดันไปข้างหน้านี่ ไป ไปนำไปเลย
พระด้วย
ใช่ <coughs> อะไรอะ แมงไป
มันจะกัดปะ
ใช่ในนี้ในนี้เขาบอกว่ามีกิ้งกือ สีชมพูนะครับ นี่ถึงทางเข้าถ้ำแล้ว ก็จะเย็นๆ อ่ะเปิดไฟแล้ว
เปิดไฟจริงๆกว่านี้ได้ปะ
เปิดไฟแล้ว เดินเข้าไปก่อนมันจะได้แจม
โอ้โหเหม็นข้าวมาก
โอ้ มันเป็นกลิ่นขี้ค้างคาว
ต้องใส่แมสอะ
นี่
แต่เราไม่ได้เอาแมสมา
ใช่ อันนี้เป็นถ้ำ ถ้ำหินปูนนะครับ
ทำถึง
ถ้ำหินปูน
ป๊าป๊าเดี๋ยวลูกส่งเอง
ไป ไป นำ
โอ้ย
มืด มืดมาก
ไปช่วยกันนะป๊าป๊าเปิดแฟลชช่วยกันหน่อยดิ
นี่ครับเราก็เดิน ป๊าป๊าไม่มีแฟลช นี่เราก็เดินเข้าไป ในถ้ำนี่เราเห็นแสงแล้วเห็นแสงที่ ปลายทางแล้วนั่น เราผ่านถ้ำไปก็จะ เจอกับ เจอกับ หุบป่าตาด อ่ะมองทาง มองข้างหน้าเดี๋ยว สะดุดหิน
ไว้ พี่ไอ้ส่องข้างล่างพื้น
นี่
ไม่ได้ มีคนสะดุดไปแล้วหนึ่ง
นี่ นี่
ถึงแล้ว
เราก็มาโผล่ ตรงปากทาง
เหม็นเขามากเลย
อ่ะ ไปเดินนำไป นี่ ถึงแล้วครับ แต่ อันนี้แค่แค่ปากทางถ้ำใช่ไหมทางออก ที่จะไป ในหุบ นี่
เสียงอะไรอ่ะ
เขาเขียนว่า ระวังหินร่วง
อุ้ยมีเห็ดด้วยอ่ะ
นี่
นู่นเห็ดนู่น เห็นเห็นไหม
เห็ด
เห็น แป๊บป๊าป๊าเดี๋ยวเห็นร่วงใส่
มา
เฮ้ยป๊าป๊าดูจุดชมวิว
อ่ะมาขึ้นไปดูจุดชมวิว
โอ้สวยมาก
ทำไมวันนี้ไม่เย็นเลยอะ
โอ้ เป็นไงบ้าง
เห็นน้ำด้วย น้ำฝุ่น
อันนี้จะเป็นต้นไม้
ตอนนี้
เหมือนกับยุคไดโนเสาร์นะอันนี้
ตอนนี้ครับ
ไปให้แกดูด้วย อวดไงคนอวด
คนอวด ตรงนี้
เฮ้ยป๊าป๊ามีคนกำลังขึ้นมา
อันนี้ หุบป่าตาดนี่คือที่มาของหุบป่าตาด คืออยู่กลางหุบเขา
ยันเลย
เดี๋ยวตอนขึ้นดิ
อืม โอ้มีเสียงแปลกแล้ว
วินี่ต้นอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวไปจับเมื่อไหร่นะทำ
เราจะเดินกับป๊าป๊า
ได้ยินเสียงอะไรเสียงนก
เก่งนก
เห็นไหม มีเสียงนกด้วยเดินนำไปเลย จะได้ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย จะได้ถ่ายรูปตอนรูปตอนเดินไง
เดี๋ยว ไปทางไหนอะ
เนี่ย
ตอนนี้ซันนี่ก็ถึงอุปตากแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปหากันว่าจะเจอกิ้งกือสีชมพูไหมนะครับ
ไปตามซันนี่ไปเลย
ไปกันเลย เฮ้ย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 ผีเสื้อผีเสื้อ
มันมีอะที่ อ่านอ่านในวันนั้นน่ะที่ว่าเจอกิ้งกือ
ไหน
เมื่อกี้
มาเดินไปเดินไป ดูที่จะเจออะไรมั่ง
นี่นี่นี่ผีเสื้อสองตัว
อ๋อผีเสื้อเออไปแล้ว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 
กินสารพัด
โอ้ คนเงียบ
เงียบไหม
เงียบมาก
ร่มรื่นมาก
ใช่แล้ว อ่ะตรงนี้ก่อน
ตรงนี้คือ อ่า ตาด นี่อะไรนะเขาเรียกว่า ตาดหรือเต้า เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวฮะ คล้ายๆกับต้นปาล์มอ๋อ
ตา ไอ้นี่หรือเปล่าที่ว่าเขา
นี่นี่
เฮ้ยไม่ใช่
นี่มันจะเหมือนกับต้นปาล์มเนี่ย มันก็คล้ายๆกับต้น ลูกจากเหมือนกันนะ
ใช่ไหมก็เห็นเขา
ไป
ใช่
มีขายลูกจาก
มันก็คล้ายกับลูกจาก
ไปไปไป
นั่นลูกเต่าอะไรอยู่ในบอกอยู่เนี่ยคือต้องเต่าหรือเปล่า
ไปไปไป เราจะมาหมุนลูกเหมือนเดิม
ฮะ
เราจะมาหมุนเดิมเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ
หมุนโลกไง
อ๋อหมุนโลก
เราจะมาหมุนโลกเหมือนเดิมแล้วนะครับเพื่อนๆ
นี่ไง กิ้งกือสีชมพู
ไหนไหน
นี่ไงเราจะเจอกิ้งกือสีชมพูแล้ว
ไปไปก็ไปเถอะ
กิ้งกือมังกรสีชมพู
มันไม่เหมือนกิ้งกือเลยนะ
เดี๋ยวเราไปตามหากันซะนี่
ไปไป ไป
ว่าเราจะเจอมันไหม
มันจะอยู่ตามหินเหรอ
ใช่มันอยู่ตามหิน
คุณขายไปเตรียมดิกเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกต้นไม้
ดูดิ อะไรเจอไหมกิ้งกือ
กิ้งกือเหรอ
อืม
ไม่เจอ กิ้งกือสีชมพู
เนี่ย
กิ้งกือสีชมพู กิ้งกือมังกรสีชมพู
ไม่เจอ เขาหลอก
เขาไม่ได้หลอกลูกเพียงแต่ว่า
มันไม่เย็นไงมันเลยไม่ออก
ฝนมันไม่ตกหรือเปล่านี่รอยเท้าอะไรอะซัน
ฝนไม่ตก
ซัน ซันนี่ นี่รอยเท้าอะไรอะ
รอยเท้าหมาแมว
เนี่ย ใช่รอยเท้าเสือเปล่า
อืม
เนี่ย
อืม
นี่ นี่อันนี้เป็นรอยเท้าใคร รอยเท้าใครคนป่าแน่เลยนี่ นี่เดินไปนู่น
แต่
เจอไหมว่ากิ้งกือสีชมพูเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหม ไป
มันจะออกตอนหน้าไหน
มันจะออกตอนฝนตกเยอะๆไปทางนี้เดินขึ้นไป
อือหือ อย่าพาพี่กิวเตอร์
นี่
โปรดอย่า
เวลาน้องๆมาก็อย่าปีนนะครับ อย่าปีนก้อนหิน เดี๋ยวจะตกลงไปเนี่ยฮะ นี่อันนี้ก็เป็นหินอ่าหิน หินปูนหินย้อยนะครับ
ต้นจาก ต้นจาก
ไป
ต้นจากที่เราเอาไว้เอาไปตัดมาจาก
ป๊าป๊า
ครับ
ถามว่าถามที่ที่
ว่า
ป๊า
ที่พื้นที่เนี้ยใช่ต้นจากไหม
จะกระโดด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ่อเขาเล่นต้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 นตาวต้นจากหรือเปล่าต้นตาว
อืม
มันเหมือนต้นจากนะครับแต่เหมือนต้นจาก
ใช่ ลูกเป็นพวงๆนะ
ใช่ครับ
อืม
ลูกอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่เป็น เป็นพวงๆนะผมก็ว่าต้นต้น ต้นจากนะ
ฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในหุบป่าตาด โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยช่วงนี้
ป๊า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 เฮ้ย
ครับ
เท้าใคร
เท้าใครอะ มนุษย์ถ้ำหรือเปล่า ใช่เปล่า
มันไม่ได้เซ็น
ฮะ รอยเท้าของมนุษย์ถ้ำหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ อ้าวเดินดีๆนะ
เนี่ยมันมี
นี่เนี่ยป้าว่าใช่แน่ๆเลย เท้าเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
นี่ด้วย
ใช่
อุ้ยตีเล็ก
เอ๊ะ ไหน
ตีเล็ก
อืมระวังฮะถ้าเดินเดินไปนี่เจอเท้าอะไรนะ เสือปะ จะมีเสือไหมเนี่ยซัน
เฮ้ยมันเป็นเงาเงาอ่ะ
ฮะ ซันนี่
ฮะ
มันจะมีเสือไหมในเนี้ย
อืม เนี่ยมันเป็นรอยเท้าอ่ะ
ใช่
ถ้าคนป่าจะ
นี่แล้วตอนนี้เราก็กลับ ออกมาจากหุบป่าตาดเรียบร้อยแล้ว
เองที่อยู่ที่นี
ยังไงก็ฝาก
เรือนร่าง
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
เละโล ก็มีหัวใจแข็งแข็งอยู่
บ๊ายบาย